บรรยากาศงานแจกข้าวเนาะพี่น้อง ตามประเพณีอีสานบ้านเฮานะคะ จังหวัดหนองคายนะคะ อำเภอเฝ้าไร่ เฮาก็จะเห็นความสมัครสมานสามัคคีของพี่ของน้องนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นญาติกันจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิมาซอยฮักแพงกันจั่งซี้นะคะ ผู้ใดถนัดเฮ็ดอิหยังก็มาเฮ็ดนะคะ ผู้ถนัดผัดหมี่ก็เฮ็ด ผู้ใดถนัดเฮ็ดขนมจีน น้ำยาก็เฮ็ดค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง หลายหลาย อันนี้เฮ็ดแกงหยังค่ะ ฝั่งนี้ อันนี้ต้มจืดนะคะ บักฟักบักโตน ผู้นี้เป็นแผนกตำน้ำ ตำไว้นะคะ ตำปลา ขนมจีนค่ะ ของอยู่ของกินเฮาบ่อึด อันนี้ห่อข้าวต้มค่ะ กินแหน่ เซาแหน่ ห่อแหน่ จั่งซี้แหละเนาะค่ะ เฮ็ดซอยกันนะคะ
โอ้ย ย่านผัวบ่ได้กินข้าว
โอ้ย เป็นภาพที่หาดูยากค่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาค่ะ